ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่วาปีนะฮะ นี่ <laughs> โอ้ปีนี้เป็น ไม่ใช่อะไรหรอกครับเหมือน พอได้รถ แบบนี้มาก็ได้แต่รถแบบนี้มานะครับ พอ ไม่มีก็โอ้โหก็นานกว่าจะได้มานะครับ พวกรถตักพวกรถ บรรทุกนะครับช่วงนี้ก็รถบัสก็ไม่ค่อยได้เลยครับ นะฮะ วันนี้ก็มี รถ เกรดเดอร์ครับนี่ฮะ รถเกรดเดอร์คันที่แล้วก็ยังไม่ได้ขายเลยนะฮะ ก็ตามหมู่ตามพวกมาครับนี่ฮะ เกรดเดอร์โอ้คันนี้ใหญ่มากเลยคันนี้นะฮะ ใหญ่กว่าคันก่อนครับ นี่ฮะ โอ้ยางรั่วครับ รถใช้งานอยู่นะครับคันนี้ นี่ฮะเขามาเกรดงาน ข้างหน้า เกรดเดอร์ครับตัวนี้จะรุ่นใหม่กว่าตัวที่ได้วันนั้นนะครับ สภาพยางก็โอเคครับแต่ข้างนี้ ยางแวบครับ นี่ฮะ คันใหญ่กว่าคันนั้นนะฮะรุ่นใหม่กว่า นี่ฮะ ตัวนี้เป็นเฟือง ไม่ใช่ไฮดรอลิกนะครับ ใช้เฟืองหมุน ไม่รู้เรื่องเลยรถเกรด พอมีหลังคา มีกระจก นี่ฮะ เขามาทำงานอยู่นี่ครับโอ้110คันนั้นเขาไม่ขายวะนะ นี่ฮะ อันนี้สภาพก็โอเคครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกครับพวกนี้นะฮะ โอ้แต่ตรงนี้เขาทำใหม่ครับนี่ฮะ รอยเชื่อมใหม่ๆเลย น่าจะเปลี่ยนใหม่มั้งนี่ ข้างนี้มีไหม ข้างนี้ก็ยัง เหมือนเดิม นะฮะ ระบบไฟไม่มีครับคันนี้ ไฟเลี้ยวไฟอะไรไม่มี ใบเกต สไลด์ได้ครับตัวนี้ ใบเกตสไลด์ได้ครับ บอกไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ครับ แผ่นเพจครับ รุ่นไหนไม่รู้ เดี๋ยวถามเจ้าของเขานะครับ เนี่ย ฮะซื้อ หมดละ รถ <laughs> ไม่รู้รุ่นไหน เนี่ย cat 13K มันเป็น F ตัวไหนไม่รู้นะฮะ นี่น่าจะเป็นหมายเลขเครื่องอะไรของเขาเนี่ยแหละมั้ง หมายเลข มีตรงเชื่อมตรงนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องครับ ยางก็โอเคเลย แต่ฝั่งนั้นซึมหน่อยครับ ต้องเอาลมมาเติม6 สูบเริ่มเทิมเลยเครื่อง สภาพดีอยู่ครับคันนี้ นะฮะเขาก็ทำงานอยู่ นี่เขาทำเกียร์ทางตรงนี้ครับ ข้างหน้าเห็นไหมฮะทางซอยเข้ามาครับ เดี๋ยวค่อยมาลองสตาร์ทเครื่องแบตเตอรี่มีไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะครับเพราะมันไม่มีคนอยู่ รอเขาเสร็จงานแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าค่าเคลื่อนย้ายมันจะเท่าไหร่นะครับจากวาปีไปกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้มันตั้งได้ไหมเนี่ยตั้งไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ถ้าตั้งมันรุ่นใหม่แล้ว นี่มัน รถรุ่นเก่าครับ เก่าก็พอได้ทะเบียนไม่ต้องถามหาเฮ้ยมีแต่แบตเตอรี่ด้วยนี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองสตาร์ทเลย ทำไงดีฮะ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อนครับ น้ำมันเครื่องจะอยู่ฝั่งนั้นครับ น้ำมันเครื่องนี้ครับ เครื่องก็ไม่เยิ้มนะครับเครื่องพวกนี้ ไม่เยิ้มเลยเดิมๆเลยเดี๋ยวดูน้ำก่อน มาก่อนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะเขาเอารถมาทำงาน เปิดจังใดล่ะฮะ โอ้เดี๋ยวนะ หาวิธีเปิดกัน มีน้ำครับ น้ำเต็มครับ เฮ้ยปิดทำไมล่ะ จะดูน้ำอยู่ ทิ้งไว้นี่แหละ มีกุญแจไหม โอ้ ดูครับระบบกุญแจ ถ้าไม่เป็น คอนโทรลอะไรไม่รู้เยอะแยะมาไปหมดเลย ตัวนี้มันใช้เบรก แบบไหนไม่รู้ครับ สายแบตเตอรี่ก็มี อันนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ ก็มีแค่นี้นะ นี่ปะ โอ้ โหตกใจ เจอแล้วครับ ขออนุญาตสตาร์ทก่อนเลย เขาไม่กลัวแบตเตอรี่หายเลยอ่ะ ความร้อนครับ นะเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ เราลองระบบก่อน อันนี้เป็นโยกซ้ายโยกขวา สไลด์ครับตัวนี้สไลด์ผ่าน โอ้ย ยกแขนขึ้นทางไหนเนี่ย อันนี้ก็สไลด์ ไปทางหน้า อันนี้ เอียงล้อ เป็นยอยกากบาทครับ อ๋อยกทางนี้ครับนี่ฮะยกกันแล้ว ชน มีสไลด์ นี่ยก ค้ำครับตัวนี้ค้ำ เนี่ย ตัวนี้ค้ำ ค้ำขึ้นบนขึ้นล่าง โอ้เขาไม่กลัวหาย ยางแปร ทำไงดี สไลด์ผ่าน อันนี้หมุน ตัวนี้หมุนครับ โอเคครับเร็วอยู่ครับ เนี่ย ตัวนี้รุ่นใหม่กว่าครับ เหล็กเยอะกว่า มีเบรกไหมเนี่ย โอ้เร็วครับ แต่ยางข้างนี้แล้วแปร โอเคครับแต่เกียร์มัน เข้ายากนิดนึงตัวนี้อยากหลวมนิดนึงครับคันนี้แต่ตัวนี้ก็โอเคครับ อันนี้อะไรเนี่ย เบรกมือวะเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วตัวนี้ครับ โอ้โห ครับ แปรครับแปรแน่ เขาไม่กลัวแบตเตอรี่หายเลย อะ เปิดไม่ได้อีกแล้วโอ้ เดี๋ยวรอเจ้าของเขาครับ